เปิดภาพล่าสุดแต้ว ณฐพรนาทีเจอรักเก่าของไฮโซณัย เป็นภาพยืนยันได้ว่ามิตรภาพนี้ไม่มีแค้นสำหรับวุ้นเส้นวิริฒิพาภักดีประสงค์อดีตแฟนสาวของไฮโซณัยประนัยพรประภากับแฟนใหม่ของไฮโซหนุ่มอย่างแต้ว ณฐพรเตมีรักที่มีการถ่ายรูปเคียงข้างกันอย่างสนิทสนมยืนยันว่าแฟนเก่าสามารถเป็นเพื่อนกับแฟนใหม่ได้แต่งานนี้แต้วขอโปรโมทละครด้วยการเขียนแคปชั่นว่าเอาไงกับน้าชีปรางดีคะซิดจัดเลยไหมทำเอาแอปทักษะออนพักสุขเจริญผู้รับบทณปรางในละครเรื่องแค้นต้องรีบเข้ามาคอมเมนต์ตอบโดยไวว่าจัดเลยค่ะขอน่ารักน่ารักแบบพิธานให้ณปรางแล้วจะลืมความแค้นทุกอย่างค่ะแต่โดนชาวเน็ตแซวขอเปลี่ยนชื่อเป็นว่าที่นายกอย่างพิธาแทนได้ไหมวุ้นเส้นจึงต้องเข้ามาแซวขอให้คุณแม่แอปคนสวยเปิดใจว่าปรางทองควรเลิกแค้นค่ะเพราะหนุ่มๆทั้งประเทศต่อแถวรอเพื่อนใจอ่อนกันไม่ไหวแล้วค่ะ